ครับรู้สึกออเ่ตื่นเต้นเนี่ยครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดนักเออ่ไม่ใช่นักศึกษาชุดรับสิญญาเลยเพราะว่าตอนปอตีไม่ได้รับครับตอนนั้นติดงานแล้วก็เออไม่ไม่ได้ว่างมารับก็พอปอโทรว่างพอดีจริงจริงอ่ะเกือบแล้วจะไม่ได้มารับเพราะว่างมีคอนเสิร์ตของเจมินายโฟร์ก็ดีใจครับที่ได้ใส่ชุดบันดิตสักทีครับผมใช่เป็นแฟนเยอะมากไม่คิดว่าจะมีคนมาเพราะว่า ผมไม่ได้บอกใครเลยแทบไม่ได้แจ้งกับใครเลยเพราะว่าถ้าถ้าคอนเสิร์ตไม่มีทุกคนก็จะไม่รู้ว่าผมรับลิญยาน้องๆอ,อะไรเพื่อน,อนๆที่โทรมาก็บอกว่าจะมาบอกว่าไม่ต้องมันไกลเกรงใจเกรงใจที่มาเพราะว่านี่มันไกลมากสายสี่ไกลมากแล้วเดี๋ยวถ้าพวกพวกเขามาไกลขนาดนี้เนี่ยแล้วถ้าพวกเขาจบบ้างผมต้องไปผมไม่ไหวออสองอย่างคือหนึ่งเกรงใจสองเดี๋ยวเดี๋ยวติดหนี้บุญคุณคน ดี๋ยวผมต้องไปมันหลายที่แล้วก็จบมากรุงเทพคนธรรมศาสตร์คนมอสวรรค์พอโอเคนะใกล้ตึกแต่ถ้ามากรุงเทพธรรมศาสตร์เนี่ยผมไม่สู้แล้วคนเยอะไกลด้วยแ<ผ>ม,ม่ก็เขาไม่ต้องมาของผมก่อนองไงผมจะได้ไม่ต้องไปของเขาดูแถแฟกันจจใช่ครับผมท้ายผมก็ขอบคุณแฟนบทุกคนเลยครับที่มาที่นี่ครับรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็เออ ขอบคุณที่ทมาไกลขนาดนี้แล้วก็ถ้าพวกคุณจบไม่ต้องส่งมาหาผมนะว่าจบกันที่ไหนนะผมอาจจะไม่ได้ไปฮะก็ขอบคุณมากที่ยอมเหนื่อยเพราะว่าร้อนมากอากาศร้อนมากแล้วคนเยอะมากหาที่จอร้อนยากมากขอบคุณที่มากันเยอะๆนะครับไม่มีเลยครับอ <c oughs> ัน <c oughs> นี้คําถามนี้เออเป็นคําตอบที่ตอบได้ง่ายที่สุดเลยพอแล้วครับ <c oughs> ปอทรคิดว่าพอแล้วจริงๆ,ๆ,ๆจะเอาแค่ตอนปอตีด้วยแต่ว่าพ่ออยากให้เรียน ป้าอยากให้เรียนต่อก็เลยแบบอโอเคลองดู<อ>ครับภูมิจใจมากบอกเลยว่าการรับปริญญาครั้งนี้หมายถึงว่าการที่มาเนี่ยวันนี้เพื่อป้ากับแม่โดยเฉพาะเลย<ๆ>เขาอยากถ่ายรูปคู่ชุดคลุยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโดยปย้าแม่โดยเฉพาะเลยถ้าเป็นเราเดี่ยวเดี่ยวเนี้ยอาจจะยากยาก็ก็หนักครับแต่ว่าเออ ทางมหาลัยกับอาจารย์ก็ก็รู้ว่าเราทํางานในวงการด้วยแล้วก็หนักด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็มีมีช่วยช่วยช่วยเราด้วยเยอะเลยครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์กับทางมหาลัยด้วยครับใช่ต้องต้องเรียนไปด้วยทํางานไปด้วยก็ก็เหนื่อยครับแต่ว่าสู้ครับสู้ค,ครับคุณศุันี่ยครับมัสวดทางกับอาชีพการงานไม่ส่วนนะผมรักษระเอกการแสดงครับ <c oughs> ผมเรียนต่อ <c oughs> ใช่ไม่มีไม่มี ก็ก็ก็เป็นสายเอ่อเป็นเป็นคณะคณะเดียวกับตอนที่เราเรียนปตีเลยเราก็อยากศึกษาต่อทางนี้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อว่าได้ใช้แต่พอเรียนไปเรียนมาแล้วงานที่เราทําไปด้วยคิดว่าฮิไม่น่าใช้แล้วล่ะแต่ว่ามันก็คงอยู่ในตัวเราไปเป็นอ่วิชาชีพของเราไปในอนาคตเผื่อว่าวันหนึ่งวงการบันเทิงเตะเราออกไปเราก็จะได้มีอะไรทําครับถ้าตอนนี้ก็ยัง โฟกัสงานในวงการบันเทิงมากกว่าแล้วก็การแสดงเป็นหลักยังอยากได้บทดีๆบทที่พิสูจน์เราต่างๆอีกเยอะครับก็ยังยังโฟกัสในวงการบันเทิองอยู่ส่วนส่วนในที่เรียนจบไปก็คิดว่าถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ใช้ก็ก็อยากครับพูดถือการแสดงถึงก็ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไรมีเขาเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดียที่บอกว่าโด่งดังตอนนี่ผมไปเอาติ๊กต๊อกอ๋อล่าสุดเลย เป็นไวน์ล่อเลยนะครับเป็นหนุ่มนักพะกายที่คนคิดว่าเป็นพี่โตซิลิฟูก็กกดีครับไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้ตอนตอนแต่งก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาได้น่ารักขนาดนี้นะม,มันจริงมันน่ารักนะน่ารักมากนะทุกคนผมยังไม่เห็นใครเจอผมแล้วร้องไห้เลยในชุดนั้นทุกคนมีแต่รอยยิ้มแล้วหัวเราะแต่ว่าต้องน่ารักและมานานใจอจริงผมมาจากไอดลอลผมคนเดียวอยู่แล้วก็คือพี่แจ๊ ถ้าเป็นคนเห็นเนี่ยเห็นพี่แจ๊เคยแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็จริงๆอชุดหลายๆชุดนะก็คือมาจากพี่แจโดยเฉพาะเลยใช่ก็รู้สึกว่าแต่งแล้วถ้าเราเห็นพี่จแจ๊คเรายังขำได้ถ้าคนเห็นเราแต่งก็คงจะขำไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นอาจจะเติมเองบ้างแต่งหน้าเพิ่มเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยปั๊บไปครับไม่กดดันนะ ไม่ได้ผมไม่ได้ทําเพื่อที่จะเป็นไวรัลหรือสร้างตํานาน<ต>รหรืออะไรที่คนบอกว่าแต่เราทำเพราะชอบ <c oughs> เราทําเพราะเราสนุกเราคิดว่าเฮ้ยแต่งคือถ้าคนเห็นรูปผมตอนเด็กนะผมแต่งตัวเป็นทุกวันนี้อยู่แล้วจะแต่งกับแม่แม่จะเอาชุดผู้หญิงมาให้ใส่ชุดบัลเล่มาให้ใส่บ้างเราจะแต่งกับแม่อาชุดนอนแม่มาใส่บ้างคือเราจะแต่งเพื่อสร้างเสียงวลราให้กับที่บ้านอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ได้จะแต่งเพื่อเอาอะไรมันแต่งเพื่อว่าเอ้ยเราสนุกแล้วเราแต่งเฉยเฉยแค่นั้นเลย ชิ้นปีนี้มันอัพเลเวลปะผมรู้สึกว่าถ้าถ้านับเลเวลจริงๆอะถ้าตอนรี่อมัน,มนอัพอ๋อเหรอแต่ถ้านับแบบเอาขึ้นหิ้งเลยนะผมยังให้พี่ถาโถมที่สุดที <ไอ S 1> ่ผมมานนั่งดูตัวเองอะอผมรู้สึกว่าไม่ยังไม่ไม่มีอะไรมานลบได้ถ้าผมถ้าผมต้องการลบผมคงเครียดตายแล้วอันนั้นมันยากเกินผมไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรแล้วอะอืมไอเซลามูนใช่ไหมอ๋อแม่งแย่งนุ่นแล้วก็แย่งตำแหน่งไปด้วย เออแต่ไม่เป็นไรค่าชุดเขาแพงแต่ให้เขาที่ที่สองก็ได้ mm hmm. เขาเช่ามาหลายหลายตังค์อยู่แต่ผมเอเน้นทางกายภาพไม่เน้นทางคุณภาพเ mm hmm. ทาาพ่าไหร่ใช่ไม่ mm hmm. เ,เสร็จรวมว่าน่าจะแพงสุดคือน,นุ่นเลยนุ่นแพงสุดเลยแล้วก็ที่เหลือที่เหลือใช้จากของที่มีส,ส่วนมากทุกๆปีนะผมจะใช้จากของที่มีแล้วก็มาตัดตัดทิ้งเอาอะไรเงี้ยที่แบบเสื้อผ้าไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยครับเอามาแบบแอดัดแบบใช้เอาก็ไม่ไม่ น่าจะรวมรวมของปีนี้ค่านุ่นประมาณสา0รอยกว่าบาทผมว่ารวมรวมไม่เกิน4ี่ร้อย0ี่ห้า้อยประมาณนี้ไม่ได้ใช้อถือว่าใช้แล้วกันใช้ประมาณ80%เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเขาเป็นขี้ขโมยเขาบอกว่าเขาก็ขโมยไปนิดนิดหน่อยแหละเขาอยากเติมเพิ่มเอากลัวดรอปจากเราไงก็เราอกขนาดนั้นเขาจะน้อยหน้าไม่ได้ไงเออพี่หน้าแยกห้องนอนครับปี่หน้านอนเดี่ยว เราก็จะได้ไม่รู้ว่าผมแต่งชุดอะไรจะได้ไม่มาเยืยมกันเออพี่น้านอนเดี่ยวขอนอน,นอนแยกเนาะเพราะนอนกับพวกมันสองคนทุกปีเนี่ยผมไม่เคยได้นอนเตียงดีๆเลยสักครั้งนอนแต่เตียงเสริมทุกครั้งเลยบางทีมันไม่ได้เกิดมันคือการขอรับอาเมมันคือการแบบคอมมิวนิตเลยครับมันคือการบังคับกูเข็นเพราะเวลาแบบผมโดนแต่เอาติ้งแล้วเอาติ้งเนี่ยผมจะได้นอนเดี่ยวเพราะไม่มีเก้าคนใช่ไหมน้องก็จะนอนคู่แต่น้องมันแบกเตียงเสริมมาห้องผมเพื่อที่จะเอาผมออกจากเตียงตัวเอง ไล่ผมไปอยู่เตียงเสริมแล้วมัก็ขึ้นไปนอนเตียงผมโดยที่ไม่ถามอะไรผมสักคำมันทำแบบนี้ทุกครั้งที่ไปแฟนมีตรฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นการแบบพี่ชายอันนี้ผมโดนผมโดนเอาเปรียบอยู่ครับใช่ฝากด้วยแม่ๆฝากช่วยปกป้องผมด้วยเออและแม่ชาเขาตื่นมาเขาตื่นมาเขาส่งมาบอกว่า อยู่ตึกอะไรอ่ะผมก็เฮ้ยมาเหรอตอนแรกผมก็เกงใจไงมันไกลอ่ะก็แบบว่าเดี๋ยวปั่นจักรยานไปแล้วก็ใส่ใส่รูปชุดใส่ชุดจักรยานของเขาอ่ะปั่นมาพูดไปเรื่อยมันไม่กล้าปั่นไปจริงหรอกน้องปูดพอดีมาที่จะลงโอลิมปิกมั้งถ้ามึงปั่นมาเนี่ยก็คงก็คงน่าจะมาแหละครับผมคิดว่าเดี๋ยวถึงน่าจะโทรมาคิดว่าน่าจะมา ครับผมฝากมูตเตเลิรแล้วกันครับแม่ไม้เมลำนะครับเพิ่งถ่ายจบลงไปกับสกายพีมนะครับก็คิดว่าน่าจะออนแอร์ช่วงไหนไม่รู้รอดูติดตามนะครับแล้วตอนนี้เรื่องแรกออนไปแล้วก็น่าจะทยอยทยอยเรื่องไปนะครับผมแล้วก็ผลงานปีนหน้าก็ฝากเจมทีวีสองพันี่สิบหแล้วกันครับขอบคุณครับ